สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทางช่องและสมาชิกทุกท่าน วันนี้ก็จะพา ทุกท่านมาสัมผัสชีวิต บ้านนาเราครับยามเช้า เช้าของ คืนวันฝนตกครับ ก็อย่างที่ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงอยู่ครับตอนนี้เป็น เสียงของเครื่องยนต์กำลังทำงานอยู่ครับตอนนี้ ผมยังอยู่ที่ บรรยากาศในท้องทุ่งนะครับตอนนี้ ก็จะพามาสัมผัสดูชีวิตเช้าๆหลังจากเมื่อคืนฝนตกครับ ว่าเครื่องจักรเขาทำอะไรแต่เช้ามืดขนาดนี้ครับ ครับเดี๋ยวเราจะตามไปดูต้นเสียงครับตอนนี้ ภาพอาจจะไม่นิ่งหน่อยครับตอนนี้ โอ้คุณพี่มาแต่เช้าเลย เอาลุยลุยลุย มันไม่แข็งตัวพี่นี่เนาะ
มันไม่ค่อยเปียก
ครับไม่ค่อยเปียกเลยนี่
แต่ว่า อยากไถแล้วเนาะ
มันขนาดนี้เลยพี่กำลังพอดีนะมันไม่ลื่น
นี่แหละมันกระจายดี
ครับ มันกึ่งเปียกกึ่งแห้งนะพี่ จากฝนตกเมื่อคืน ก็ตกมาพอประมาณครับไม่ถึงว่าหนักมากครับก็ทำให้ ดินชุ่มชื้นขึ้นก็ ชาวนาก็รีบมาไถนาแต่เช้าตอนนี้ก็จะเป็นรถไถนาเดินตามขนาดเล็กครับตอนนี้ ขนาด9แรงอันนี้ครับก็ไม่ได้ใช้เครื่องจักรแทรกเตอร์ขนาดใหญ่ครับอันนี้เป็นตัวเล็กครับตามมาดูครับว่าไถได้ไหมครับ ก็โอเคครับตอนนี้ถือว่า ใช้ได้ครับดินไม่เหนียวติดฐานครับตอนนี้ เดี๋ยวจะเดินตามพี่ไปดู กำลังพอเหมาะเลยครับตอนนี้ คนมืดๆก็ยังทำงานได้ ลุยเข้าไป อันนี้บรรยากาศฟ้าก็ เริ่มสางแล้วครับก็ เช้าๆก็เริ่ม พอมองเห็น บรรยากาศรอบๆทุ่งนาครับตอนนี้ ก็ยังพอมองเห็นอันนี้ยังถือว่าเป็นเช้ามืดอยู่ครับตอนนี้ ก็จะพามาดู ครับท่านผู้ชมฟ้าก็เริ่มสางแล้วเราก็จะเดินมาดู ที่ดินก้อนดินที่ เราได้ไถ ดะไว้ครับตรงนี้ว่า ไถได้ลึกขนาดไหนครับ ก็โอเคนะครับตอนนี้ อันนี้เป็นผลงานของรถไถนาเดินตามนะครับรถไถนาเล็กครับ ก็ไถได้ลึกอยู่ครับตอนนี้ ครับสำหรับนา แปลงไร่หนึ่ง ครับผมสำหรับการ ไถ1ไร่ถ้าเป็นรถเล็กก็ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมง2ชั่วโมงครับแต่ถ้าเป็นรถใหญ่ก็ไม่น่าจะถึงชั่วโมงครับ แต่นี้แปลงนี้ก็กะไว้ก็ไม่น่าจะเกิน7 โมง 8 โมงครับโดยประมาณครับตอนนี้ก็น่าจะอีกประมาณ2 ชั่วโมงก็น่าจะเสร็จครับตอนนี้ ครับที่เขาเพิ่งลงไถเมื่อประมาณสักครู่ครับประมาณ 5:30ครับ ตอนนี้ก็ให้ดูบรรยากาศครับ ดูไปพร้อมๆกันครับ ก็แปลงนี้ก็น่าจะประมาณ3 ไร่ ก็น่าจะประมาณ8 โมง 9 โมงก็น่าจะเสร็จครับแกก็น่าจะพักได้ครับตอนนี้ ก็แกเลือกที่จะ มาไถเช้าๆบรรยากาศเย็นๆครับตอนนี้รถก็ทำงานได้สะดวก จะได้ไม่ต้องร้อนครับตอนนี้ นี่ก็เป็นวิถีชีวิต ของชาวนาเราครับก็ นี่ก็เป็น วิถีชีวิตชาวนาครับที่ ต้องมีการไถดะเตรียมดินไว้ตากดินไว้ให้แห้งแล้วก็ เพื่อรอ วันได้หว่านข้าวครับตอนนี้ รอเวลาเท่านั้นเองครับก็น่าจะประมาณกลางๆพฤษภาหรือ ปลายพฤษภาต้นมิถุนาก็ได้หว่านแล้วครับนาหวานก็จะเป็นช่วงนี้ครับที่เตรียมดินไว้ครับตากดินไว้ให้แห้ง ไถเพื่อให้หญ้าหรือเม็ดหญ้าเศษหญ้าเศษฟางได้ย่อยสลายครับหรือเม็ดข้าว ที่ปนอยู่ที่ได้ร่วงอยู่ก็จะได้งอกขึ้นมาก่อนพอหลังจากนั้นก็จะไถกลบแล้วก็ คาดอีกทีหนึ่งทำให้หญ้าแล้วก็ เม็ดไอ้วัชพืชต่างๆก็จะตายไปด้วยครับอันนี้เป็นการกำจัดหญ้าไปในตัวครับตอนนี้ ข้าวดงข้าวดีดก็น่าจะ ไม่มีครับวิธีนี้ พี่เขาเลือกใช้วิธีนี้ก็เราก็น่าจะ ทำตามได้ครับอันนี้ไม่สงวนสิทธิ์ครับตอนนี้ ผมเห็นชาวนาบางคนนะครับลดต้นทุนลดจนไม่รู้จะลดยังไงครับตอนนี้ก็ใช้วิธีไถครั้งเดียวแล้วก็ หว่านแล้วก็ปั่นเลยครับ ตอนนี้ก็คือเสี่ยงต่อ การ เปื้อนปนหรือพวกไอเรียกอะไรข้าวพันธุ์ บางคนเลือกใช้วิธีแบบนั้นก็จะทำให้มีเปอร์เซ็นต์การ ข้าวจะ เปื้อนปนไอ เม็ดดงเม็ดแดงเยอะครับตอนนี้เม็ดลีบเม็ดอะไรเม็ดหญ้าเยอะแยะครับแต่ถ้าเป็นวิธีนี้รับรองไม่มีครับไม่มี ข้าวจะได้ข้าวพันธุ์ดีที่บริสุทธิ์ครับตอนนี้แกจะ